สวัสดีครับ ผมนัทขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์วันนี้ยินดีนำเสนอเป็น Forza 350 นะครับ วัยรุ่นชิวสไลด์ นี่ ความเท่มันอยู่ตรงนี้สำหรับคันนี้เป็นรถสีน้ำเงินนะครับผมก็จัดทรงมาเรียบร้อยจะมีเป็นท่อแต่งอะไดโวไทเทเนียมนะครับแท้นะครับผมมาของมันต้องมีนะครับผมจี๊ดนะ
พี่จะบอกว่าเฉพาะท่อนี้ไปอย่างเดียวอยู่ 15,000 แล้วนะ
โอ้โห แล้วเอามาใส่รถอย่างเงี้ยนะ
ใช่ก็คือว่ามันเป็นของที่ผมเป็นตัวสต็อกอันสุดท้าย ก็เลยให้ราคาที่นั้นพิเศษแล้วก็ติดไปเลย
ครับผม
ใครซื้อรถคันนี้ไปก็คือได้ท่อไดโวไทเทเนียมไปเลย
ใช่ ปกติขายอยู่ 15,000 ก็ให้พี่พิเศษเลย 20,000 จัดไปสำหรับคันนี้ก็จะมีพวกอุปกรณ์เสริมนะครับ
ได้
เบาะปาดนะครับผมมีกันตกปิดกันตกน็อตเลสชุดหน้าซิ่งโหลดหน้า 2 นิ้ว โอ้โห ทุกอย่างทรงมันได้หมดแล้วนะครับผม เครื่องเดิมข้างเดิมมา เราดูเลขไมล์กันนิดนึง คันนี้เดินทางมาอยู่ที่ 17,000 กว่าๆฟังเสียงกันนิดนึงท่อไดโวเป็นไง
โอ้ยถ้าฟังนี้เสียงจะดังนิดนึงถ้าอยู่ในห้อง
นุ่มนะนุ่มนุ่มนุ่ม นุ่มนุ่มนุ่มสำหรับพี่มองว่านุ่ม
อันนี้นะครับเพื่อนๆใช้เงินออกรถถูกมาก
เท่าไหร่
5,900 บาท
โอ้โห
ได้เป็นเจ้าของเลยผมจำได้เพราะผมไลฟ์สดทุกวันนะครับคันนี้อยู่ที่ 5,700 บาท 48 เดือนครับผม
5,200
อ้าวเราคิดเก็งกำไรไงใครที่หาอยู่สนใจช่องทางเลยพี่นัท
<laughs> ครับผมเป็นเพจร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์สำนักงานใหญ่นะครับ หรือโทร 0877226376 ปรึกษาได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเงิน
และย้ำอีกทีนะครับสำหรับเลขบัญชีนะครับต้องเป็นเลขบัญชีขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์เท่านั้นนะครับผมแล้วก็จะมีเซลล์หลายคนซื้อกับเซลล์คนไหนก็ได้ซื้อกับเซลล์น้อยก็ได้ซื้อกับเซลล์นั้นก็ได้หรือใครก็แล้วแต่เพราะว่าเรามีเซลล์200
ใครได้หมด
กว่าคนและตอนนี้หาเพิ่มด้วยต้องการเพิ่มด้วยนะครับผมใครสนใจอยากเป็นเซลล์อะไรข้อมูลต่างๆนะครับทักมาสอบถามได้หรือโทรที่เบอร์
200 ใช่ 0877226376 อย่าให้พูดบ่อยเดี๋ยวลืม ขอบคุณคร
สวัสดีทุกคันครับ
บ